The Voice All Stars Presented by Toyota.
เพียงคำเดียวที่ปรารถนา อยากฟังให้ชื่ออุรา ใจภาวะ พะวัง นานเท่านานพี่คอยจะฟัง คำนี้คำเดียวที่หวัง อยากฟังจากปากดวงใจ คำนี้มีค่าใหญ่หลวงพี่รักพี่แห่งพี่ห่วงเพียงหนึ่งดวงฤทัย พี่ ไม่เคยเฉลยกับใคร แต่แล้วพี่บอกเจ้าไปเพื่อให้เจ้าตอบเช่นกัน มี หลายคราที่เคย เหมือนเจ้าจะเอ่ยเปิดเผยเฉลย คำนั้น โอ้ แล้วยายอัดอั้น ไม่กล้าจำนั้นกลับตื่นกลับตันส่วนไหน หรือเจ้าลืมถ้อยคำคำนี้จึงทำไม่รู้ไม่ชี้ ดังไม่มีเยื่อใย แม้ เจ้าลืมเจ้าเลือนเคลื่อนคลายพี่เตือนในอีกก็ได้ ก็รักอย่างไรเจ้าเอ๋ย แม้ เจ้าลืมเจ้าเลือนเคลื่อนคลายพี่เตือนในอีกก็ได้ ก็รักอย่างไร เจ้า เอ๋ย
ว้าย น้องชีส
อ้ายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชีสค่ะจาก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
The Voice Season 3ค่ะ
อ่า
ทีมผมเอง
น่ารักมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลยตอนนั้นตอนที่มาประกวดนะอายุเท่าไหร่อ่ะ
16 ปีค่ะ
16 ปีพอดีเกณฑ์เลยอ่ะจำได้ว่า16เริ่มต้น เสียดาย
จริงๆแล้วได้มาอยู่ตรงนี้ก็ happy มากๆแล้วค่ะได้มาเจอเฮียได้แบบมาเจอโค้ชทุกคนคือแบบ ชีทไม่ได้หวังว่าแบบจะเข้ารอบเลยที่มาอะไรอย่างเงี้ยคือแค่มาแบบอยากเจอพี่ๆน้องๆที่แบบเคยร่วมปาร์ตี้กันเลย
โอ
<laughs> แล้วก็แบบร่วมจอยกันมากกว่าค่ะใช่มาแบบมายืนอยู่ตรงนี้แบบดีใจมากๆแล้วค่ะขอบคุณ
้
อยู่ข้างหลังเจอเพื่อนๆสนุกไหม
มากๆสนุกมากค่ะคือเมาท์มอยตั้งแต่7:30จนแบบขึ้นเวทีเลยค่ะ
ดีใจที่ได้เจออีกสักครั้งขอบคุณมากๆที่มานะ
ดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
เย้
น่ารักเมื่อเธออยู่ไกล
คิดถึง ค่ะ
เสียดายเนอะเสียดายนิดนึงเสียงเสลอนิดเยอะไปนิดนึงอ้วนไปหน่อยนึง
วางไว้หลายจุดไปหน่อย
วางไว้หลายจุดแล้วก็แบบตัดสั้นๆเนี่ย
มานิดนิด